สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณค่าดัชนี Local Moran's นะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับก็ แตกต่างจากวิธีการ แบบ global นะครับตรงที่วิธีการ global เนี่ยนะครับก็ให้ค่าเป็นเพียงค่าเดียวนะครับแล้วก็ใช้ในการอธิบาย ความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ของ ปรากฏการณ์ที่เราสนใจนะครับแต่วิธีแบบ local เนี่ยนะครับจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็มีการแปลความหมายค่าต่างๆเนี่ยนะครับได้ ได้ หลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับ วิธีการนี้นะครับก็พัฒนาขึ้นโดย คุณ Ancelin นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับก็จึง มีชื่อเรียกวิธีการ local เนี่ยนะครับว่าวิธี Ancelin Local Moran's I นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Local Indicators of Spatial Association นะครับหรือตัวย่อคำว่า LISA นะครับฉะนั้นเวลาเราไปอ่านใน paper ต่างๆเนี่ยอาจจะเจอ คำศัพท์ทั้งสองคำนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือ ทั้งสองคำมีความหมายเดียวกันนะครับ คราวนี้วิธีการนี้นะครับก็จะให้ผลลัพธ์เป็นค่าดัชนี นะครับในแต่ละรูปลักษณ์เชิงพื้นที่นะครับหรือว่าในแต่ละโพลีกอนหรือว่าในแต่ละจุดนะครับขึ้นอยู่กับข้อมูลนำเข้าของเรานะครับคราวนี้ค่าของมันเนี่ยนะครับค่าดัชนีตัว i เนี่ยนะครับมันก็จะ ใช้บ่งชี้ถึงนะครับในกรณีที่ถ้าค่ามันเป็นบวกเนี่ยนะครับมันก็จะบ่งชี้ถึงรูปลักษณ์เชิงพื้นที่นะครับที่อยู่ติดกับมันหรืออยู่ในย่านที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะครับมีค่าที่คล้ายคลึงกัน นะครับซึ่งค่าที่ว่าก็คือค่า attribute นะครับซึ่งเป็นไปได้ทั้งค่าสูงๆนะครับหรือเป็นค่าต่ำๆนะครับในกรณีที่ค่า index เป็นค่าค่าเป็นบวกนะครับแต่ในทางตรงข้ามกันนะครับในกรณีที่ค่า index มีค่าติดลบ นะครับมันก็จะบ่งชี้ว่ารูปลักษณ์เชิงพื้นที่ที่อยู่ติดกับมันเนี่ย นะครับมีค่า attribute เนี่ยไม่ได้คล้ายคลึงกัน นะครับเอาสองค่าเนี่ยมา แปลความหมายนะครับในเรื่องของปฏิสัมพันธ์เชิงพื้นที่ของ ปรากฏการณ์ที่เราสนใจ นะครับและในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับการที่เราจะแปลความหมาย ผลลัพธ์จากค่า index เนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องใช้ควบคู่กับ ค่าทางสถิตินะครับค่า z-score หรือว่าค่า p-values นะครับเพื่อบอกบ่งบอกระดับ นัยสำคัญทางสถิตินะครับคือถ้ามันมี significant เนี่ยนะครับเราก็จะแยกผลลัพธ์ นะครับสามารถจำแนกได้ว่าเป็นการรวมกลุ่มนะครับของ ของ attribute ที่มีค่าสูงๆนะครับหรือการรวมกลุ่มของ attribute ที่มีค่าต่ำๆนะครับรวมไปถึงค่า ผิดปกติเชิงพื้นที่หมายความว่าอะไรหมายความว่า attribute หนึ่งมีค่าสูงนะครับแต่เพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยมีค่าต่ำนะครับหรือในทางกลับกันนะครับ attribute ตรงนี้มีค่าต่ำ นะครับแต่เพื่อนบ้านรอบๆมีค่า attribute สูงนะครับอันนี้เรียกว่าค่าผิดปกติหรือว่า outlier นะครับฉะนั้นผลลัพธ์จากวิธีการนี้นะครับมันก็จะได้เป็นรูปแบบเชิงพื้นที่ออกมานะครับทั้งหมดด้วยกันเนี่ยนะครับ มีอยู่ สี่ รูปแบบนะครับสี่รูปแบบนะครับผมให้ดูภาพนิดหนึ่งนะครับ นะครับก็คือ high high cluster นะครับอันนี้หมายความว่าอะไรครับในพื้น ในรูปลักษณ์พื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านโดยรอบเนี่ยนะครับมีค่าของ attribute ที่เราสนใจเนี่ยนะครับมีค่าใกล้เคียงกัน นะครับมันก็เลยถูกจำแนกเป็น high high cluster นะครับคือการรวมกลุ่มของค่าสูงสูง นะครับอันที่สองนะครับ low low cluster นะครับอันนี้ก็แน่นอนนะพื้นที่ พิกเซลตรงเอ่อโทษทีไอ้ polygon ตรงกลางนะครับกับ polygon เพื่อนบ้านเนี่ยมีค่า attribute ต่ำๆนะครับใกล้เคียงกัน นะครับเลยเกิดการรวมกลุ่มของค่าต่ำๆนะครับ low low cluster นะครับ ทั้ง high high cluster กับ low low cluster เนี่ยนะครับค่าของมันเป็น ค่า index นะครับเป็น positive คือมีค่าเป็นบวก นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ไอ้ polygon ตรงกลางเนี่ยนะครับมีค่า attribute ต่ำแล้วก็รอบๆมีค่าสูงนะครับก็จะเรียกว่า low high outlier นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ high low outlier ก็คือตรงกลางมีค่าสูงแต่รอบๆมีค่าต่ำ นะครับฉะนั้นถ้า ดูค่าทางสถิติแล้วเนี่ยนะครับมัน significant เนี่ยมันก็จะสามารถจำแนก pattern หรือว่ารูปแบบเชิงพื้นที่ของปรากฏการณ์ที่เราสนใจเนี่ยออกได้สี่แบบ นะครับแต่ถ้าค่า มันไม่ significant นะครับมันก็จะถูกจัดจำแนกเป็นแบบ random นะครับคือไม่ได้จัดกลุ่มเข้าเส้นในสี่กลุ่มนี้ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรามองเห็นปรากฏการณ์เชิงพื้นที่ได้ ในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับซึ่งต่างจากวิธี global นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการคำนวณนะครับจริงแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ใช้ซอฟต์แวร์ นะครับเชิงพื้นที่นะครับซอฟต์แวร์ทางด้าน จี ไอ เอส นะครับ ในการคำนวณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เราจะแสดงให้เห็นว่าที่มาที่ไปของค่าต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่ภายใต้สมการของ Anselin เนี่ยนะครับมันคิดคำนวณยังไง นะครับแล้วก็วิธีการเหล่านี้นะครับก็ถูกพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับโดยการ modify รูปแบบของสมการหลักคิดต่างๆทางสถิติเนี่ยนะครับมีการต่อยอดมากมายนะครับแต่วันนี้เราจะมาดู basic ที่เป็นพื้นฐานนะครับ สำหรับ paper นะครับต้นฉบับนะครับก็คือของคุณ Anselin นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้านะครับอันนี้ก็เป็นชื่อ paper เขาเลยนะฮะ ตัวย่อว่า LISA นะครับ แล้วก็เรามาดูข้อมูลนะครับในที่นี้ผมใช้ข้อมูล ตัวอย่างนะครับจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดจังหวัด นะครับก็เป็นข้อมูลรายได้ เฉลี่ยนะครับต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับของจังหวัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจาก สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับจริงแล้วในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของรูปแบบเชิงพื้นที่เนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องใช้ จำนวน polygon หรือจำนวนจุดเนี่ยที่มากพอนะครับ แต่ในที่นี้ เรายกตัวอย่างแค่เจ็ด polygon นะครับ ซึ่งจริงแล้วก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ที่จะอธิบายความสัมพันธ์ แต่ว่าเราจะมาแสดงให้เห็นเรื่องของการคำนวณเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูสมการนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องแยกเทอมแล้วก็คำนวณเป็นละ step step ให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับสำหรับข้อมูลก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ด polygon นะครับ แล้วก็เป็นช่อง income เนี่ยนะครับ ก็คือ xi นะครับ ก็คือค่า attribute ที่เราสนใจนะครับ ที่เราสนใจ นะครับ แล้วก็ในสมการก็จะมีตัวสมการย่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่า s ก็คือ standard deviation นะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็ตามสูตรนี้เลยนะครับ square root อะไรต่างๆออกมานะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยนะครับ เพื่อให้ ประหยัดเวลาเนาะนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ พื้นฐานที่มีอยู่ใน Excel ได้นะครับ พิมพ์ตรงช่องฟังก์ชันนี้นะครับ เท่ากับ st นะครับ standard deviation นะครับ เลือก s นะครับสำหรับ sample นะครับ แล้วก็ลากคุมใน attribute ที่เราสนใจนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับ x หนึ่งถึง x เจ็ด นะครับ แล้วก็ enter นะครับ อันนี้ก็จะได้ค่า s เข้ามาแล้วนะครับ s ในสมการก็ได้แล้ว นะครับ แล้วถ้าหาค่า zi นะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็ มันทำโดยการ xi ลบ x bar นะครับ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเนาะ ค่า mean นะครับ ก็ทั้งหมดเฉลี่ยรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหก บาทนะครับ เราก็จะมาหาค่า xi ลบ x bar นะครับ ผมพิมพ์ตรงนี้นะฮะเท่ากับฟังก์ชัน xi ลบ x bar นะครับ เรา fix cell บี สิบเอ็ด นะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็ copy นะครับ copy นะครับ นี่ก็จะได้ xi ลบ x bar นะครับ นะครับสำหรับค่า zi ก็หาได้โดย xi ลบ x bar หารค่า หาร s นะครับ หาร standard deviation นะครับ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชันตรงช่อง zi นะครับ อันนี้ผมเตรียม Excel ไว้แล้วนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ไวนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ หารด้วย ค่า s นะครับ นะครับก็คือเซลล์ที่ บี สิบสาม นะครับ ผม fix cell กดปุ่มฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับ fix cell นะครับ บางทีท่านไปทำตามเนี่ยนะครับต้องเซตตรงนี้ให้เป็นตัวเลขนะครับมันจะได้โทรโชว์ทศนิยม นะครับสามสี่ตำแหน่งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่โชว์บางทีจะเป็นศูนย์กับหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ เราได้ค่า ซี ไอ แล้วนะครับ ซี ไอ ในสมการเราได้แล้วนะครับหมายความว่า i แต่ละตัวเนี่ยนะครับเราก็จะมีค่า ซี ไอ ของใครของมัน เห็นไหมครับของบุรีรัมย์ของกาฬสินธุ์ของขอนแก่นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน นะครับ step ต่อมานะครับเราก็จะใช้ความสัมพันธ์เชิงพื้นที่นะครับก็คือการสร้าง เมทริกซ์ถ่วงน้ำหนัก นะครับอันนี้ก็จะดูความสัมพันธ์ว่าไอ้ polygon ที่เราสนใจเนี่ยเช่นบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมันมีขอบเขตอะไรที่อยู่ติดกันบ้าง นะครับการสร้างเมทริกซ์ถ่วงน้ำหนักก็คือดูความสัมพันธ์ของตัวมันกับ polygon ที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง concept ของการเลือกเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับกว้างๆก็จะมีสองแบบก็คือเลือกแบบโดยใช้ ระยะทางเป็นตัวกำหนดนะครับกับใช้ อันที่สองคือใช้ขอบเขตที่มันอยู่ติดกัน นะครับอันนี้เราใช้วิธีพื้นฐานนะครับวิธีง่ายสุดก็คือ binary contiguity นะครับก็คือดูว่าถ้ามันอยู่ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็ให้ค่าเป็นหนึ่งให้โค้ดเป็นหนึ่งนะครับถ้าไม่ติดก็ให้เป็นเป็นศูนย์ นะครับเช่นบุรีรัมย์กับบุรีรัมย์อันนี้ตัวมันเองเนาะเราก็ไม่ใช้นะครับก็ใส่เป็นศูนย์นะครับบุรีรัมย์กับกาฬสินธุ์ นะครับบุรีรัมย์ไม่อยู่ติดกับกาฬสินธุ์ก็ใส่เป็นศูนย์นะครับบุรีรัมย์อยู่ติดกับขอนแก่นก็ใส่ใส่เป็นหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมทริกซ์นะครับก็ใส่ไปจนจนครบนะครับอันนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านลอง track ดูควบคู่กับแผนที่แผ่นนี้ได้นะครับก็จะเห็นความสัมพันธ์ในรูปของเมทริกซ์ถ่วงน้ำหนัก นะครับอันนี้ก็จะเป็น sum นะครับก็คือเป็นผลรวมในแนวแถว นะครับผลรวมในแนวแถวเห็นไหม sum cell C สิบแปดนะครับตั้งแต่เซลล์เนี้ยถึง ไอ สิบแปดนะครับก็เป็นผลรวม นะครับคราวนี้ในวิธี Local Moran's I เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้วิธีการ ทำการปรับค่าถ่วงน้ำหนักนะครับให้เป็นบรรทัดฐานในแนวแถวหรือว่าการ normalize นะครับหรือการ standardize นะครับ ให้ค่ามันอยู่ใน ผลรวมเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง เห็นไหมครับก็คือเอาจากตารางข้างบนนี้เองนะครับจากตรงเนี้ย นะครับเราเอาอะไรครับเอาเซลล์ที่ เดี๋ยวผมขอโยงสูตรให้ดูนะครับเซลล์ที่ ซี สิบแปด นะครับหารด้วยผลรวมใช่ไหมครับหารด้วย เจ สิบแปด นะครับ อันนี้ก็ ดี สิบแปด หารด้วย เจ สิบแปด นะครับก็คือการ normalize ค่า นะครับแล้วผลรวมในแนวแถวหลังจากที่เรา normalize แล้วเนี่ยนะครับหรือว่า standardize แล้วเนี่ยนะครับค่าผลรวมก็จะเป็นหนึ่ง นะครับผลรวมก็จะเป็นหนึ่ง นะครับลองแท็กดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง นะครับก็คือเอา เซลล์ข้างบนนี้ใช่ไหมครับหารกับผลรวมนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์นี้ออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นค่า ถ่วงน้ำหนัก นะครับถ่วงน้ำหนัก ที่ผ่านการทำ low standardize แล้วนะครับคือทำให้ผลรวมมันมีค่าเป็นเป็นหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะได้ค่า ดับเบิลยู ไอ เจ นะครับคือค่าถ่วงน้ำหนักนะครับในตำแหน่งที่ I กับ J นะครับ I คือแนวนี้ใช่ไหมครับอันนี้เซลล์ที่ผม active อยู่เนี่ยก็คือ W หนึ่ง หนึ่ง นะครับ I หนึ่ง J หนึ่ง ใช่ไหมครับเซลล์นี้ก็คือ W หนึ่ง สอง นะครับ I เป็นหนึ่ง J เป็นสอง เซลล์นี้ก็คือ W หนึ่ง สาม I หนึ่ง J สาม นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ค่าถ่วงน้ำหนักนะครับ นะครับที่ทำการ ปรับฐานให้เป็นหนึ่งแล้วนะครับ step ต่อมานะครับเป็น step ที่สาม นะครับเราได้ค่า W I J แล้วนะครับ step ต่อมานะครับแล้วเราก็ได้ค่า Z I แล้วใช่ไหมครับ step ต่อมาก็คือเราจะคูณค่าถ่วงน้ำหนัก กับ Z I เห็นไหมครับ W I J คูณกับ Z J นะครับ Z J กับ Z I เนี่ยนะครับมีค่าเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลามันคูณในเมทริกซ์ก็คือวางตัวในแนว I ก็คือแนวแถว นะครับ J ก็คือแนวคอลัมน์ นะครับฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูนะฮะอันนี้คือ Z J เห็นไหมครับ Z J มาจากไหนฮะ มาจาก Z I นะครับเดี๋ยวผมโยงสูตรให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตย่อหน้าจอนะครับเพื่อ ให้เห็นว่ามาอย่างไงนะครับ เห็นไหมครับ เจ หนึ่ง ก็คือ ไอ หนึ่ง เจ สอง ก็คือ ไอ สอง เจ สาม ก็คือ ไอ สาม เจ สี่ ก็คือ ไอ สี่ เจ หก เจ เจ็ด นะครับก็คือค่า Z I นั่นเองใช่ไหมครับแต่วางในแนวคอลัมน์ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาขยายมาที่หน้าจอตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ Z J นะครับ หนึ่ง Z J สอง Z J สาม นะครับ นะครับเราก็จะคูณ W I J กับ Z J นะครับผม Active อยู่ที่เซลล์นี้นะครับเดี๋ยวผม track เซลล์ให้ดู นะครับคูณ W I J ของตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ คูณกับ Z J ก็ได้ผลลัพธ์เป็นตัวนี้ นะครับทำไปทีละทีละแถวนะครับตอนนี้เราทำแถวนี้อยู่นะครับบุรีรัมย์ นะครับแถวที่ ไอ หนึ่ง เซลล์นี้ก็คือ เห็นไหมครับ W หนึ่ง สอง คูณด้วย Z J สอง นะครับคูณกับตัวนี้นะครับคูณกัน อันนี้ก็ track cell track cell นะครับ ด้วยความที่มันคำนวณค่า i ในแต่ละ ในแต่ละ polygon ใช่ไหมครับ มันก็ทำไปทีละแถวทีละแถว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แถวที่สองกาฬสินธุ์ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้ แซด เจ ตัวเดียวกันใช่ไหมครับในแถวนี้ เดี๋ยวผม track ให้ดู นะครับ คูณกับค่า weight เห็นไหมครับ weight จากตารางนี้มาคูณกับ แซด เจ ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งตารางเลย นะครับ ดูที่ฟังก์ชันนะครับ track ดูตามสูตรได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้อะไรครับ เนี่ยนะครับ ผลคูณของ วิ ไอ เจ แซด เจ ของแต่ละแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ นะครับ และนำมาทำเป็นผล รวมเห็นไหมครับ sigma วิ ไอ เจ นะครับ แล้วก็ ไม่รวมเซลล์ที่ ที่เป็น ไอ หนึ่ง เจ หนึ่ง ไอ สอง เจ สอง นะครับ ไม่รวมตัวมันเองนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันก็คือศูนย์อยู่แล้ว นะครับ มันก็คือศูนย์อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เราก็จะผลรวมนะครับในแนว แนวแถว นะครับ นะครับ ในแนวแถว นะครับ อันนี้ผม track เซลล์ให้ดูนะครับ อันนี้คือผล sum ในแนวแถว เห็นไหมครับ ผล sum ของ ผลคูณ วิ เจ คูณ แซด เจ นะครับ ก็จะได้ผล sum ออกมานะครับ โอเคไหมครับ นี่เราก็ได้ค่านี้ออกมาของแต่ละ ของแต่ละ polygon นะครับ ก็จะได้ค่าใครค่ามันออกมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ สมการที่จะคำนวณค่า ดัชนี Moran นะครับ แบบ local นะครับ ก็คือเอา แซด ไอ นะครับ แต่ละตัวเนี่ยนะครับ คูณกับผลรวม นะครับ ผลรวมของผลคูณ วิ ไอ เจ คูณกับ แซด เจ นะครับ ก็คือช่องนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเอาอะไรคูณกับอะไรดูเซลล์นะครับ ก็คือเอาเซลล์ที่ บี สี่สิบ นะครับ คูณกับ เจ สี่สิบ ใช่ไหมครับ แซด ไอ นะครับ ดูสมการนี้นะครับ แซด ไอ คูณกับผลรวม นี่ใช่ไหมครับ เนี่ยก็จะได้เป็นค่า index ของ polygon ที่ i นะครับ นี่คือค่า local Moran ของ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ อันนี้ค่า local Moran ของจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา ร้อยเอ็ด สุรินทร์นะครับ ค่าจะมีสอง สองสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างหน้า คือสัญลักษณ์ที่เป็นค่าบวกกับค่าลบนะครับ อย่างบุรีรัมย์ กาฬสินธุ์เนี่ย มหาสารคามเนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นไงครับ ค่าบวกก็คือค่อนข้างมีการรวมกลุ่ม นะครับมีค่าที่คล้ายคลึงกันกับจังหวัดที่อยู่รอบๆนะครับ มีค่าที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งความคล้ายคลึงที่ว่าเนี่ยเป็นได้ทั้งค่าสูงแล้วก็ค่าต่ำนะครับส่วนกรณีที่มีค่า index เป็นลบนะครับในช่องสีเขียวเนี่ยนะครับเช่นของขอนแก่นราชสีมาร้อยเอ็ดสุรินทร์เนี่ยมีค่าเป็นลบก็บ่งชี้ว่าไอ้จังหวัดที่อยู่รอบๆเนี่ยอย่างเช่นของขอนแก่นเนี่ย นะครับ ข้อมูลจังหวัดที่อยู่รอบๆขอนแก่นเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยนะครับมีค่าไม่ได้คล้ายคลึงกับจังหวัดขอนแก่น นะครับค่ามันเลยเป็นเป็นลบ นะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับไอ้ผลของดัชนีมอแรนเนี่ย มันยังไปใช้ในการแปลตีความเลยไม่ได้นะครับมันต้องดูค่าระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับก็จะต้องมีการคำนวณค่า Z score แล้วก็ค่า p value สอง นะครับอันนี้เราผม ไม่ได้โชว์ในสไลด์นี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นเกณฑ์ที่จะบอกว่าอ่าโอเคละนะครับถ้าค่า Z score เท่านี้นะครับก็ถือว่า significant นะครับแล้วก็จะจัดกลุ่มเป็นสี่กลุ่ม นะครับนี่เรามาดูผลตัวอย่างนะครับอันนี้เป็น ในแผนที่ ที่ผม select อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ผมลองคำนวณในโดยใช้ซอฟต์แวร์ ArcGIS นะครับก็จะได้ค่า ดัชนี Moran I นะครับในช่องที่เป็น I ไหมครับ อย่างเช่นบุรีรัมย์เนี่ย นะครับคือจังหวัดนี้นะฮะบุรีรัมย์ ค่าดัชนี ของ Moran แบบ local เนี่ยนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์แปดสี่เจ็ด เห็นไหมครับก็ตรงกับที่เราคำนวณของกาฬสินธุ์ ศูนย์จุดห้าห้าสามหก นะครับค่า I ก็เหมือนกันนะครับดูทุกจังหวัดนะของขอนแก่นก็จะเป็นค่า ขอนแก่นอยู่ตรงนี้นะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเจ็ด เนาะนะครับก็จะได้ผลการคำนวณที่ เหมือนกับที่อยู่ในในซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราดูค่า p values แล้วเนี่ยนะครับทั้งค่า z score กับ p values เนี่ยก็ก็จะบอกถึง ระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับอย่างจังหวัดที่เป็นสีขาวๆทั้งหมดเนี่ยก็คือว่ามีค่า p values น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไอ้โทษทีนะครับมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็ไม่ sig นะครับไม่ significance นะครับมีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดเดียวนะครับที่มีระดับความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับมีค่า p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับมันจึงถูกจัดกลุ่มเป็นอะไรครับ low low cluster นะครับหมายความว่าอะไรครับจังหวัดเพื่อนบ้านอยู่รอบๆกาฬสินธุ์เนี่ย มีค่าต่ำ นะครับและตัวจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็มีค่าต่ำนะครับเป็นการรวมกลุ่มของค่าต่ำๆหมายความว่าโดยรอบเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยต่ำนะครับเป็นการรวมกลุ่มของค่าต่ำๆนะครับเราก็ใช้ค่านี้ในการไปแปลความหมายในการ อภิปรายผลได้นะครับ โอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นผลเรื่องของการแปลความหมาย นะครับอันนี้ก็จะได้ค่าดัชนี local index นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับผมลองรันกับข้อมูล ชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าเอามาทั้งทุกจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นผลลัพธ์จากวิธี Anselin Local Moran's I นะครับ สีเหลืองๆเนี่ยก็คือ not significant นะครับ ไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ แล้วก็สี แดงอ่อนนะครับ ก็คือการรวมกลุ่มของ high high cluster เห็นไหมครับ โซนภาคกลางใกล้ๆกรุงเทพ อันนี้รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็จังหวัดข้างๆก็มีรายได้สูงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็สี ฟ้าอ่อนนะครับ low low cluster นะครับ คือจังหวัดเนี้ยมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่ำ แล้วก็จังหวัดโดยรอบเนี่ยก็มีค่าต่ำเช่นเดียวกัน นะครับ มันเลยเกิดการรวมกลุ่มของ low low cluster นะครับ ส่วนสีแดงเข้มเห็นไหมครับ high low outlier นะครับ หมายความว่าจังหวัดที่เป็นสีแดงๆเนี่ย นะครับ มีรายได้สูง นะครับ แต่จังหวัดที่อยู่โดยรอบๆสีเหลืองเนี่ยนะครับ มีรายได้ต่ำกว่าอย่างมากผิดปกตินะครับ ก็เลยจัดกลุ่มเป็น high low outlier นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ low high outlier นะครับ หมายถึงว่าจังหวัดที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนเนี่ยนะครับ รายได้ต่ำ นะครับ แต่ในขณะที่จังหวัดรอบข้างเนี่ยมีค่าสูงกว่าอย่างผิดปกตินะครับ เลยอยู่จัดกลุ่มเป็น low high outlier นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็น polygon นะครับสำหรับภาพขวามือเนี่ยนะครับเป็น อ่าอันนี้เป็นเรื่องของจำนวนประชากรนะครับ รูปแบบการกระจายของจำนวนประชากรในจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ละจุดเนี่ยก็คือที่ตั้งของหมู่บ้าน นะครับ ก็จะมีจำนวนประชากร นะครับ ถ้ากลุ่มสี สีแดงนะครับ สีแดงอ่อนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ก็คือมีค่าสูง นะครับ สีส้มแล้วกันนะสีออกส้มๆนะครับ แล้วก็มี หมู่บ้านโดยรอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีประชากรสูงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน cluster low ก็คือสีฟ้านะครับ คือตัวมันเองเนี่ยนะครับ หมู่บ้านที่มีประชากรต่ำแล้วก็จังหวัดโดยรอบก็มีประชากรต่ำนะครับ อันนี้ก็สามารถแปลความหมาย ในเรื่องของรูปแบบเชิงพื้นที่ได้นะครับ ก็ นะครับนักศึกษาก็ลองไป ฝึกใช้นะครับในซอฟต์แวร์นะครับทั้งในซอฟต์แวร์ทางด้าน จี ไอ เอส นะครับ แล้วก็ลองฝึกคำนวณด้วย Excel หรือด้วยมืออย่างง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจค่าที่มาที่ไปนะครับ เวลาเราไปตามอ่าน paper ต่างๆ ก็จะได้ติดตามอ่านได้อย่างเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดในงานที่เราสนใจได้อย่างเหมาะสม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ